เฉลยแล้วนัท ณัฐวุฒิหายไปไหนหลังลือย้ายตามพุทธอภิวรรณไปช่อง 8 เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนของวงการผู้ประกาศข่าวหลังมีข่าวลือหนาหูว่าผู้ประกาศข่าวคนดังจากรายการ บุกโต๊ะข่าวอย่างพุทธอภิวรรณลาออกจากช่องอมรินทร์ HD 34 ซึ่งทางช่องก็ยังได้อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จนทำเอาแฟนๆใจหายและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ และในเวลาต่อมาก็ทำเอาฮือฮาไม่น้อย เมื่อพุทธอภิวรรณได้มาดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายข่าวและผู้ประกาศข่าว โดยกุมบังเหียนข่าวของสถานีโทรทัศน์ช่อง 8 ทั้งหมด ซึ่งจะเริ่มปฏิบัติงานและดำเนินรายการข่าวในช่วงไพรม์ไทม์หลังสงกรานต์เป็นต้นไป และที่ประเด็นที่ฮือฮาไม่แพ้คือ ไอสารวัตรออกจากช่องไปอยู่กับพุทธอภิวรรณด้วยเช่นกัน ล่าสุดทางด้านนัท ณัฐวุฒิ ปงลังกาอดีตผู้สื่อข่าวช่องอมรินทร์ทีวี ที่โด่งมาจากการตามข่าวคดีน้องชมพู่ ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีทางด้านแฟนคลับถามหานัท ณัฐวุฒิหายไปไหน ซึ่งภายหลังได้ทราบว่านัท ณัฐวุฒิย้ายตามพุทธอภิวรรณไปช่อง 8 ด้วย โดยทางด้านเพจนัท ณัฐวุฒิได้ออกมาแจ้งว่า สถานะ CH8 News TV On Air ช่อง 8 กด 27 รายการ ลุยชนข่าว 19.00 ถึง 22.15 น.รออยู่ที่ช่องนี้นะ เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปลี่ยนบ้านเครื่องหมายสี่เหลี่ยมย้ายค่ายเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรู้ยัง แอดขออนุญาตแจ้งทราบจ้า เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเห็นมี DM ส่งไปถามกันเยอะ ย้ายช่องแล้วหรอ แอดขอแจ้งแทนนะ